วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแจกก็แจกฟรีทุกวัน จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดูคลิป คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย การแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม ใครชอบก็กดติดตามไว้นิดนึงละกัน เออใครยังรับไม่เป็นก็มีบอกวิธีการรับไป นะคะ ยังไงก็ดูนิดนึงเนาะ ส่วนใครที่ไม่เคยดูคลิปเลย แล้วก็ถามหาแต่ลิงก์ก็ ไม่มีนะคะ ไม่มีสำหรับไม่มีลิงก์สำหรับคนที่ไม่ดูคลิปนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาที ใครดูจบแล้วก็สามารถมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ